อ่าสวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคิดไอเดียดีๆขึ้นมาแล้วอ่ะ แล้วมันจำไม่ได้แล้วแบบมันนึกอีกครั้งหนึ่งแบบเฮ้ยจำไม่ได้แล้วว่ามันแบบมันเซ็งมันอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยครับมีเทคนิคที่ดีมากๆนะครับแล้วผมใช้เป็นประจำนะครับเทคนิคนี้เนี่ยจะทำให้สมองของท่านเนี่ยสดใสขึ้นแล้วมันเป็นการล้างขยะที่ไม่จำเป็นออกจากสมองทำให้สมองของท่านมีระเบียบเซลล์สมองของท่านเจริญเติบโตได้ดีแล้วทำงานทุกอย่างได้ดีขึ้นนั่นก็คือเทคนิคการใช้ Post-it ไว้ในห้องน้ำครับ หรือห้องไหนก็ได้ที่ท่านอยู่เป็นประจำอย่างเช่นผมมักจะคิดไอเดียดีๆได้ที่ห้องน้ำเนี่ยแต่มันไม่มีอะไรให้จดอะ <laughs> นะครับผมบอกเลยครับว่า Post-it เห็นไหมฮะเนี่ย Post-it แบบเนี้ยนะครับเราก็แปะไปเรื่อยๆนะฮะที่ห้องน้ำจดได้ปุ๊บ Post-it กับปากกาเขียนเนี่ยสมองเราเนี่ยบางทีเนี่ยเราจำอะไรมากไม่ได้แล้วพวกไอเดียดีๆเนี่ยมันจะขึ้นมาตอนที่แบบเราคิดไม่ถึงอ่ะเพราะนั้นการมี Post-it วางไว้ห้องน้ำบ้างวางไว้ทั้งบ้านบ้างจะทำให้สมองของท่านมีระเบียบแล้วท่านจะทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ